คลิปนี้นะครับฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับที่ขาย eBay ขาย Amazon นะครับที่อยู่ในกลุ่มของโค้ชนะหรือว่าจะเป็นคนที่มาเข้าคอร์สกับโค้ชก็ดีนะครับทุกคนนะฮะให้ยูไปจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ จดทะเบียน ขายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าไม่จดเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าขายมานะขายมาครึ่งปีได้เงิน100,000นะครับแล้วไม่ยอมจดนะ และถ้าวันไหนนะตำรวจไซเบอร์มาเจอร้านคุณนะ ถ้าตำรวจไซเบอร์มาเจอร้านคุณแล้วคุณไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์นะครับถ้าเขาตรวจเจอนะคุณโดนเสียค่าปรับย้อนหลังวันละ100 บาทเท่ากับว่า ไอ้ที่ขายมาได้เงินแสนน่ะต้องไปเสียค่าปรับหมดเลย เสียค่าปรับหมดเลยไม่ได้เล่นๆนะไม่ได้พูดตลกนะ ตำรวจไซเบอร์แม่งมีจริงนะ ขายได้โอ้วันนี้ฉันขายได้ ร้านฉันติดลมบนและ ฉันนอน รอออเดอร์อย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ ไปจดทะเบียนพาณิชย์ซะอยู่ต่างจังหวัดไปที่เทศบาลนะครับไปที่อบต.อยู่กรุงเทพไปที่สำนักงานเขตนะครับไปยื่นจดทะเบียน แล้วจดทะเบียนพาณิชย์ใช้อะไรบ้าง ใช้อะไรมั่งใช่ไหม มันจะมีเอกสารอยู่ในกลุ่มของโค้ชมีบอกมีวิธีขั้นตอนหมดเลยว่าโค้ชเขียนไว้ให้หมดเรียบร้อยละแบบฟอร์มมีให้โหลดเรียบร้อยไปโหลดแล้วก็ พิมพ์ ข้อมูล ของตัวเองใส่นะครับเอกสารอะไร list ไว้ให้เรียบร้อยละว่าต้องการอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าร้านไอ้หน้า eBay อ่ะนะครับส่งไปปริ้นไป นะครับแต่ถ้าไม่จดนะ โดนเช็คบิลย้อนหลังนะ <coughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ โอเค ก็ ทุกคนก็ต้องจดนะไม่ใช่ว่า ขายออนไลน์อย่างเดียวนะคนที่ขายหน้าร้านหรือขาย ของชำหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ก็ต้องจดทะเบียนพาณิชย์หมดนะครับไปขึ้นทะเบียนซะนะครับ1 ล้านต่อ1ทะเบียนนะครับ โอเค สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ของโค้ชหรือกดไลค์เพจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนื้อหาสาระเยอะแยะเลยในกลุ่มนะครับโค้ชได้เขียนเอาไว้ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ